เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขับมอเตอร์ไซค์บุกไปให้ เออเออว่าไงว่าไง
คนเดี๋ยวมันขี่รถได้มันขี่รถมามันขี่รถมาไหม
โอน <laughs>
หลบไปสิ น็อกแล้วใช่ไหม ไปวะ ชาร์จมัน โอเค เหี้ยไม่ตาย
อ่า เอาไปสองว่ะ
<laughs> กูอยู่ในรถ
<laughs> ไอเวนเอ้ยขโมยรถมันเสย มึง เออพี่เข้าไปเหยียบศพกูมันอยู่แถวๆศพกูนั่นแหละ มันชุบเพื่อนมันอยู่มั้งเพื่อนมันน็อกสองว่ะได้ไปเร็ว